สวัสดีครับช่องชอช้างมิวสิก official ช้างสามเพจครับเมื่อนี้ พี่น้อง มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง มายาม พี่น้อง ยาม เสี่ยนนท์บัดนี้เอาเบิ่งว่าที่ว่าเบิ่ง ว่าเป็นจังใดบัดนี้มาพ้ออันนี้บัดนี้เนี่ยพี่ไว้พี่น้องไปเบิ่ง นี่ครับ เขาเป็นอย่างเฮ้ยนนท์ พระอินทร์เดี๋ยวอีหยังเฮ้ย
จัก
อีหยัง
ให้พี่น้องตั้งชื่อให้ตั้งชื่อให้แน่เลย
พี่น้องให้น้องตั้งชื่อให้ครับนี่
เออ
ตั้งชื่อให้แน่นะ เพิ่น นี่ครับยมทูตดิฮะอีหยังบ่แม่น นี่ครับพาไปเบิ่งครับ หน้าเวทีสาวน้อยคืนนี้ครับ แห่แล้วแล้วก็ฟ้าวมาเลยครับฟ้าวอาบน้ำมาเลยครับเพราะนี่ครับ โอ้คักอีหลีครับคักอีหลีด้วย เดี๋ยวครับแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ก็ที่ไว้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง บัดว่าพ่อ ไอ้หยังบ่ผมก็จำบ่ได้ครับ นี่ครับหน้าเวทีสาวน้อยเป็นจังซี่ครับฝนตก ฝนตก นี่นะอ่ะเบิ่งผู้ไปก่อน เบิ่งผู้ครับพี่น้อง
พิธีเปิดเนตรท้าวเวสสุวรรณ
มาจะเฝ้าลงมาฝนตก ก็เลย ค่อยๆย่างมาย่านลม
โอ้ยปล่อยกันเลย
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งได้ไหมพี่น้องอ่ะ นี่กับเสี่ยนนท์ครับเสี่ยนนท์เสี่ยพ่อโจ อาชีพหลักเพิ่นก็คือถ่ายคลิปนี่แหละครับไลฟ์สดครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับ ฝากพี่น้องช่องน้อยๆนำเด้อติดตาม ด้วย
ครับ
ติดใจห้อยตามกันไป นี่ครับ
อ้าวมันอยู่ในหลุมตีผู้ขึ้น
ก่อนเห็น
เต้นขึ้นต่ำแท้
เพิ่นเป็นอหย่างทั้งนั้นวัดเด้เป็นวัดเด้
วัด
ครับ บรรยากาศ ก่อนสาวน้อยเล่นครับเป็นจังซี่ พี่น้อง เอาเบิดแล้วด้วยเนี่ย
หน่วยสามอยู่หนองคูศรีสะเกษ FC เมื่อคืนนี้
ฮะ
FC เฮ็ดรถแห่ไปซื้อไผ่น้องหญิง
รถแห่
ก็คือเอาก๊อปปี้รถก้านกล้วยเจ้านะแล้วก็เฮ็ดสกรีนรูปอุ๋งอิ๋งใส่แล้วโอ้ยพี่น้องเบิ่งคลิปดีว่าซั่น
<laughs>
รถแห่หน่วยสามอยู่บ้านหนองคูซั่น
เออ
ศรีสะเกษ
เฮ็ดได้สามในสองหนึ่งในสองมีแล้วมีหน่วยสาม
แม่น
<laughs>
ใส่รูปอุ๋งอิ๋งพร้อมหมดแล้ว ทะเบียนรถเจ้าอย่างคือ 94
แม่น
835094เนาะ
แม่น 5094 5094
นั่นล่ะ ทะเบียนรถที่พี่น้องเห็นในรถมินินั่นก็คือ เป็นทะเบียนรถอาจารย์สร้างเนาะ
แม่น
คันก้านกล้วย
แม่น
ครับ
นี่ครับ ก็ดีประมาณนี้ครับพี่น้อง มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งโดนๆได้มาเฮ็ดเทื่อนึงครับพี่น้อง งานหลายๆถึงไอ้ไปงานถึง
ฝากนะครับฝากช่องอาจารย์สร้าง ช.ช้าง Official
เฮ็ดเครื่องให้ลูกค้าถึงตู้บลูทูธ ถึงหยังครับยากยุ่งหลายช่วงนี้
ซิ่งเสด็จหน่วย3เพื่อน
ฮะนี่ก็
อุ๋งอิงซิ่งเสด็จหน่วย3เพื่อน
<laughs> เสด็จในสาม <laughs>
นี่ล่ะก็คือเว้าให้ตอนแรกก็บ่ทันได้เว้าดอกว่าอีคิดไว้หาย่านเฮ็ดบ่ทัน ก็เลยคิดว่าอีทันอยู่ดอกเพราะว่า ไลฟ์สดกลุ่มปิด เพิ่นเปลี่ยนจากไลฟ์สดกลุ่มปิดเป็นไปรับงานมินิ ทุกปีคือจังไดก็ไปไลฟ์สดจังไดก็มันบ่มีเวลาเฮ็ดงาน ก็เลยว่ามาเว้าพี่น้องฟังว่าปีนี้ ก็คุยกับอาจารย์สร้างว่าอยากเฮ็ดเสียงกลาง2พวง เนื่องด้วยว่า เสียงกลางฟังแล้วมันบ่ทันเบียด เอาง่ายๆเบียดมันแฮงเบียดพอแล้ว
เบียดมันแฮงโพด <laughs> พอแล้วเหลียเพีย
ก็เลยว่าอีเฮ็ดพวงละ8หรือพวงละ9นี่2พวง ให้พี่น้องได้ เบิ่งเนาะ
แม่น
มันสิเสียงออกมาว่าจังได๋มันสิได้บ่ได้บ่เฮาต้องลองผิดลองถูกก่อน
มันได้อยู่แล้วล่ะยังได้นะ
ว่าแต่มันหลายขึ้นมันดังอยู่แล้ว
แต่ ขอให้มีเวลาเฮ็ด ตอนที่เฮาเฮ็ดมาเนี่ยมันบ่ค่อยมีเวลาปานใด
ครับ
ก็ฉุกละหุกอีหลีช่วงนั้นน่ะ แต่ว่าปีนี้อะคือว่าที่ต้องได้เฮ็ด วิเคราะห์ดีเติบอยู่
ครับแล้วก็ตู้ฟอนต์ฟิวนี่ได้การขนาดเลย
ได้แล้ว
อันนี้มีอยู่4 ใบ
ใส่แล้วแม่นบ่
ใส่4ใบแต่ว่าบัดนี้ผมว่าสิใส่จาก8ใบให้ฝั่งละ4 แบบนี้ อาจจะเป็นทั้งข้างฝั่งละ3แล้วก็ในกลางทั้งหน้าข้อหน้านี่ 2
ก็ ทัดนั่นก็คือ เอาตู้น่ะมาวางข้าง เอามาหลังไปติดทัดเลยได้บ่ มันสองแถวเด้
นี่ หม้องนี้เห็นบ่ทั้งข้างนี่ก็สิเป็นพวงหนึ่ง
แม่น
ข้างนี้ก็พวงหนึ่ง
แม่น
ยามนั้นก็พับเข้ามาเป็นลายตั้งพับเข้ามาเป็นลายตั้งแล้วก็นอนลงไป
แม่น
หม้องลำโพงปัจจุบันนี่อาจจะเป็นจอ LED อาจจะเป็นอิหยังซี้ก็ได้ เพื่อเป็นให้มันบ่หรู
แต่
บ่โล่ง
ว่าก็ต้องเวลาตั้งพวงแล้วก็ต้องให้มันติดกัน อย่าให้มันไปห่างกัน ถ้าห่างกันแล้วมันก็สิเฟดกันอีกแล้วก็ต้องเบิ่งตู้อีกมันสิเป็นจั่งใด หลายสิ่งหลายอย่าง เรื่องเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างที่มองบ่เห็นนะแต่ว่าพิสูจน์ได้เดะ
พิสูจน์ได้ด้วยหูของท่านเอง
แม่น
บ่มีอันใดที่เฮ็ดได้ 100% แต่ว่าอันใดที่มันได้ ดีที่สุดล่ะหาจุดดีที่สุด
แม่นเอามันอยู่ดีที่สุดนั่นล่ะมันก็น่าสิได้อยู่แต่ว่ามื้อวันที่15ได้ฟังแท้ๆข้างละ48ดอกฟาดอีบ่หักหำออกหมดเลย ว่าเทเบียร์ใส่แก้วมันเหี่ยออกแก้วพุ่นเลย
<laughs> ลองเบิ่งก็อยากนี่ล่ะหม้องพี่น้องอยากไปเบิ่ง
<laughs> เออ
อีกอะ
เออ กะวันที่ 10 วันที่ 14 เตี่ยอีลองอีเทสวันที่ 14 เตี่ย
ครับ
แม่นบ่
วันที่ 13 เริ่มตั้ง
เริ่มตั้ง 13 ติ
14 ได้อยากจะได้ร้อง อาจารย์สายันก็ยังมันก็ 13 พี่ละ
เพราะว่าที่ได้เอา power ไปให้ตั้งแต่วันที่ 13 นี่ติตอนแรกเนาะ
โลกันไหนเป็นไส้สร้างสามเฟสเบิด
แม่น
แต่ว่าเสียงกลางเพิ่นต่อบ่คือกัน
ว่าบ่คือกันก็บ่เป็นหยังก็ยามเฮ็ด alignment ก็เฮ็ดให้มันเสียงมันใกล้เคียงกันเอา <coughs> เฮ็ดได้อยู่ดอก เฮ็ด preset ใหม่ preset ใหม่เอากำลังลองเสียงกันกำลังเหยียบตุ้มต่ำตุ้มต่ำพี่น้องเอาแม่นหยังอะ ตู้มันก็เอียงออกกันบ่วะ ฮะหรือว่าเขายืนบ่ตรงกลางฮะ นี่
อีกแล้วฮอดใส่เด้ ยังบ่ได้รู้เลยครับ งบล้านบ่พอก็จังว่านี่ครับ หาเงินหาคำมาได้ก็มาพัฒนาให้พี่น้องได้ เสพกับความสุขไปหลายที่สุดนั่นแหละครับ
แม่น อันใดที่
ผมได้เงินจากหม่องนี้ ผมก็ต้องเอามาพัฒนาหม่องนี้แหละครับ ก็คือบอสโจได้เงินจากพี่น้องมาแล้วก็ไปพัฒนาให้พี่น้องได้เบิ่ง เบิ่งเราลงชุดปีนี้ดู ลงงบไป จักว่าฉากจักว่าอย่างเรางบไป 15 ล้านพี่น้อง
ปาด คักบ่พี่น้อง ลงทุน 15 ล้านมานะ นี่ครับ อีกจักหน่อยก็สิได้ check sound แล้วครับ อีกจักหน่อยก็สิได้ check sound เลยสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปอีก เป็น EP ต่อไปครับ อยู่นี่จนว่า เพิ่นเตยพุ่นล่ะครับจังค่อยได้เซาเฮ็ดคลิปจักหน่อยก็สิได้เข้าไปเฮ็ดคลิปอยู่หลังเวทีให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ
พอผู้ข่าวจากบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้าจนว่าต่อเขียนคิ้วหลุดมือ
อ้าวอ้าวอ้าวพระเอกก็มาด้วยเนี่ย
เอาเมียมือ
สวัสดีครับตาช้างสวัสดีครับไอคิว
แม่นอยู่บ่เราหือ คือคำเขาเว้ามา
เวลาธรรมดาเลย
นั่นแหละ
ใส่แว่นตาไปเนี่ย
บักกูบัดฟองเนาะ
สวัสดีครับเร็ว กินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยพุทธะ
เข้าไปเบิ่ง ใน เพจเนี่ยเพิ่นซื้อบัตรมาตอนนี้แอดมินว่างแล้วครับพี่น้องครับส่งลิงก์ส่งกันสลิปไปได้เลยครับผู้ใดเข้ากลุ่มครับ159 บาทเนาะ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ที่เพียงเท่านี้อีกจักหน่อยเดี๋ยวที่ไปเฮ็ดคลิปเป็น EP ต่อไปคือหลังเวทีให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ